การสวดมนต์ไหว้พระนี่มีอนสงฆ์มหาศาลถ้าบ้านใดสวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอเทพปเจ,จ้าจะสิงสถิตเหมือนอย่างวัดอภูวันขาเจร,ริญพรเทวดาต้นพิกุลมาชวนแม่ชีสวดมนต์หนึ่งปีช่วดได้หมดโดยแม่ชีอ่านหนังสือไม่ออกเลยสวดมหาเมตตาใหญ่แม่ชีได้หมดเลยทั้งพุทธคุณูลธรรมคุณทั้งคุณพรางมะกาได้หมดนี่ ไตเติ้ลให้การฟังว่าการเจริญพุทธมนต์ทำให้เทพเทวาอารักขาทุกแหล่งล่าบ้านนั้นจะเป็นฉลิ่มงคลถ้าสวดมนต์ไหว้พระการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยไม่จําเป็นต้องศาสนาศาสนาไหนก็ก็สวดมนต์ไหว้พระทั้งนั้นแต่พระของเขาต่างคนต่างนับถือพระเอาเจิเป็นอิสลามก็สวดมนต์ไหว้พระสวดตามแบบของเขาส่วนคริสก็สวดมนต์ไหว้พระพระองเขา ต่อส่วนพุทธแล้วก็ส่วนมนุษย์พระคือพระของเราเหมือนกันอย่าไปว่าอะไรกันถึงคุณหนูเนี่ยจะเป็นอิสลามคุณหนูจะเป็นคริสก็สวดมนต์ได้ให้ตั้งใจสวดน,นะตั้งใจสวดคืออะไรหนึ่งทำอะไรทำด้วยความตั้งใจสองทำด้วยความเคารพสามทำด้วยควาสงบสี่ทำด้วยความถูกต้อง อาจจะมีคนสงสายอยู่ข้อหนึ่งทําด้วยความครบแบบไหน,นหนึ่งเคารพตัวเองพูดแล้วต้องทําอยาคคาพูดไปทิงสองเคารพสถานที่เคารพสถานที่เขาแล้วเครรารพเลยเคารพหลักกาติการบัญญหมายเคารพเลยเคารพกฎหมายบ้านเมืองครับสามทำด้วยความทําด้วยจิตสงบถ้าจิตวุ่นวายฟุ้งกรายทำอะไรไม่สำเร็จตีทำด้วยความถูกต้อง การสวดมนต์นี้จะเกิดอย่างจะเกิดด้วยความเคารพตัวเองจะต้องพูดจริงทําจริงไม่ละล้วมหล่อแหลเลี้ยวไหลแน่นอนการเจริญพุทธม,มนต์นี้การสวดมนต์นี้ขอฝากไว้แล้วแต่ศาสนาชวนอะไรก็ได้มจะชวนอะไรก็ได้แต่ศาสนาพุทธของเราก็มีสวดอย่างหนึง่งไม่มีอะไรดีเท่าพุทธคุณธรรมคุณชัางคุณพาวุมะกาอิติปิโสภะกวาสวดพุทธคุณธรรมคุณชัางคุณพาวุมกาเสร็จแล้ว ก็สวดพุทธคุณเท่าอายุเกินหนึ่งทำไมต้องเกินด้วยขอขอเจริญพรว่าเกินเนี่ยเป็นกําไรอย่าขาดทุนถ้าขาดทุนแล้วทําอะไรไม่ขึ้นทําอะไรให้เกินว่าคนจิงเขาบอกว่าเอาลงพ่อนะทงอะไรเหลือกินเหลือใช้รวยรวยถ้าขาดทุนมันไม่รวยส่วนให้เกินส่วนเกินนี่เอาแผงไม่ตาได้ขอขอฝากญาติพี่น้องไว้อันหนึ่งก็คือพ่อแม่ลูกเรียนหนังสืออยู่อเมริกา เจเียกเกษียอยู่รัฐอจลิศจะไม่เรียนเนี่ยพ่อแม่สวดมนต์ไหว้พระผาเมตตาสวดพุทธคุณเท่ายุกเกินอย่แล้วก็แผ่เมตตาให้ลูกอยู่อเมริกาบัตรนี้ลูกเป็นด็อกเตอร์แหละนี่อานิสงส์เอาง่ายๆให้เห็นจนะ้ะมีตัวหลักฐานยืนยันแล้วก็ลูกพออชยศิษฐ์กายคุณาสายศรีน,นีพออโรงเรียนสงวนหญิงอุพันธ์บุรีลูกไปต่อปริญญาโทที่อเมริกา ครูอาจารย์เชยศิทธิ์โรงเรียนาชาววิทย์พนิจการสุพันณ์บุรีอตาตมาบอกว่าเอาหนูตอบญาาโทรนะไม่พอปีกลับมาจบหนึ่งขอบิณฑบาตต้องไปอยู่คนเดียวอย่าอยู่กับเพื่อนไม่ได้สองสวดมนต์ภาวเมื่อกาสามนั่งเจริญวัฒน,นาแพงเมตตาให้ครูอาจารย์เท่านี้พอเลยดูซิมันจะจบไหมเขาก็ปฏิบัติตาม พอปฏิบัติตามแล้วไปยังไงได้ความว่าครูมาติววิชาใหแนะแนวทางเขียนวิญญาณญี่ปุให้เสร็จจบเก้าเดือนกลับมาแล้วนี่อยนางน้ิงสง